ผมก็เลยตั้งเป้าไว้กับองค์พ่อว่าเดือนหนึ่งผมขอประมาณสัก 30,000 ได้ไหมแต่ก็ได้อยู่ที่100,000ต่อเดือนถ้าคนอื่นมองก็อาจจะงมงายนะ 60-70 คิวต่อเดือนบางทีเขาทำทีนึงก็ทำยกหิ้งก็มีครับ ตอนแรกๆครับผมก็จะมีอุปสรรคในการทำงานบ้างอุปสรรคเรื่องค่าใช้จ่ายบ้างถึงขั้นที่ขายทุกอย่างดีกว่าจะเอามาต่อยอดประทังชีวิตนะครับขอสุดทำสุดแล้วก็มูสุด ด้วยความที่เราตั้งเป้าไว้ตั้งแต่แรกว่าเราอยากจะทำงานนี้ด้วยความรักแล้วก็ความศรัทธาจริงๆคนอื่นจะมองเรายังไงแค่เรารักเชื่อมั่นในตัวเองและศรัทธาในตัวเองว่าเราสามารถต่อยอดแล้วก็ทำได้แค่นั้นทุกอย่างผมก็ว่าน่าจะเติบโตได้ทุกคน ตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้มั่นใจในอาชีพนี้นะแต่ด้วยความที่ว่าเคยปฏิญาณตนกับองค์พ่อไว้แล้วว่าเราอยากจะทำงานนี้จริงๆเราเลือกที่จะทำแล้วเราก็ต้องเดินต่อหลายๆคนก็บอกว่างั้นก็ไปหางานประจำทำก็ได้แต่ส่วนตัวผมก็ยังเชื่อมั่นว่าไปต่อได้ถ้าคนอื่นมองก็อาจจะงมงายนะผมเข้าใจว่างมงายกับความศรัทธามันจะแบ่งกันอยู่แล้วถ้างมงายนั้นอาจจะศรัทธาโดยที่ไม่ได้ศึกษามาก่อนคนพูดแบบไหนก็เชื่อแบบนั้น ในด้านของอสังหาริมทรัพย์เป็นงานที่ยากก็จริงแต่ว่ารายได้ก็พออยู่ได้แต่ว่าพออาชีพนี้เราก็ยังไม่รู้ตั้งแต่ต้นว่ารายได้ที่เข้ามาครับมันจะเทียบเท่ากับหรือว่ามากกว่าของอสังหาไหมผมก็เลยจุดธูปไหว้บอกกับองค์พ่อว่าผมอยากจะทำงานนี้ช่วยทำบางสิ่งบางอย่างให้ผมรับรู้ได้ไหมว่าผมสามารถทำอาชีพนี้ต่อได้ จู่ๆมาวันหนึ่งมีเรื่องภายในทำให้ผมตัดสินใจออกมาเลยทันทีเรารับรู้แล้วว่าอ่ะองค์พ่อให้เราแล้วตอนแรกๆครับผมก็จะมีอุปสรรคในการทำงานบ้างอุปสรรคเรื่องค่าใช้จ่ายบ้างถึงขั้นที่ขายทุกอย่างดีกว่าจะเอามาต่อยอดประทังชีวิตนะครับผมก็เลยตั้งเป้าไว้กับองค์พ่อว่าเดือนหนึ่งผมขอประมาณสัก 30,000 ได้ไหมแต่ก็ได้อยู่ที่ประมาณ100,000ต่อเดือนเราก็ขอเพิ่มเข้าไปอีกแต่ว่าในการขอเพิ่มไม่ใช่ว่าเราทำเท่าเดิมนะเราต้องเหนื่อยคูณ2เราก็ต้องลงมือทำให้เราสุดตัวเหมือนกันขอสุดทำสุดแล้วก็มูสุด หลังจากที่เราทำความสะอาดองค์เสร็จหมดแล้วนะครับผมเราจะมาทำสีผิวกันก่อนทางลูกค้าเขาบีบมาว่าเป็นสีชมพูเราก็จะเริ่มทำจากสีชมพูเป็นหลักแล้วก็ส่วนอื่นๆถ้าเกิดหลังจากที่ทำสีเสร็จแล้วก็จะเป็นการตกแต่งเครื่องประดับเลยครับถ้าเวลาต่อองค์คร่าวๆก็ประมาณ 3-5 วันถ้าเป็นองค์เล็กนะครับในขั้นตอนนี้จะต้องให้เนียนที่สุดในการทำงานถ้าอยากเป็นสีชมพูนี้ใช่ไหมครับถ้าสีนี้จริงๆผมผสมขึ้นมาเองเพื่อที่จะให้สีมันมีความ drop อันนี้ผมก็จะผสมไว้ก็คือเต็มนี่เลยถ้าหมดก็ผสมใหม่ถ้าเป็น airbrush ก็จะละเอียดกว่าในเรื่องของสีในการ paint แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นของเรื่องของพู่กันก็จะใช้เวลาในการทำแต่ว่าในเรื่องของสีที่พ่นออกไปกับทาจะแตกต่างกันถ้าอย่างเช่นของพู่กันนะครับจะมีสีที่หนากว่าแต่ถ้าเป็น airbrush ก็จะมีสีที่บางกว่าอย่างเราลงสีชุดเสร็จหมดแล้วใช่ไหมครับถ้าผมต่อเลยนะครับ สามารถใช้แปรงแต่งหน้าแปรงปัดฝุ่นอะไรก็ได้ครับผมปัดอย่างนี้ก็ได้ครับเพราะว่าจะเว้นในช่วงของขนตาอยู่แล้วครับก็จะปัดอย่างนี้ได้เลยแต่ถ้าอยากจะเช็ดก็ใช้เป็นกระดาษ ทิชชู่ธรรมดาครับผมก็ไม่ต้องเป็นทิชชู่เปียกก็ได้อาจจะไม่ได้ตายตัวในเรื่องของการตกแต่งตั้งแต่แรกครับผมอาจจะมาดูขนาดองค์แล้วก็ดูหน้างานอีกทีว่าองค์ไหนเหมาะสมกับเครื่องประดับแบบไหนอะไรเงี้ยครับ มันมีครั้งหนึ่งที่เราไปเจอองค์กำลังจะถูกลอยน้ำครับองค์แดงนี้เลยผมก็เลยไปขอเขาว่าผมขอนำมาบูชาต่อได้ไหมองค์พ่องดงามแต่ว่าสภาพภายนอกค่อนข้างที่จะมีฝุ่นเกาะเยอะก็เลยตัดสินใจว่าทำความสะอาดแล้วก็ตัดสินใจว่าเราอยากจะทำสีผ้านุ่งให้ท่านใหม่ตั้งแต่ตอนเด็กจะชอบในเรื่องของการระบายสีปูนปลาสเตอร์แต่ว่าพื้นฐานในการศิลปะไม่มีมาศึกษาเองมาดูเองว่าเราควรจะใช้แบบไหนด้วยความที่เราอะศรัทธาในองค์พ่อพอเราทำแล้วก็เลยลงรูป before after ใน Facebook แล้วก็ลงใน TikTok เล่นๆก็เริ่มได้รับความสนใจมาตั้งแต่ตอนนั้นเริ่มแรกๆครับผมก็จากคนรอบตัวก่อนว่าอยากจะให้เราทำให้ก็เริ่มจะกว้างๆออกไปแล้วก็จะเป็นที่รู้จัก 60-70 คิวต่อเดือนนะครับบางทีเขาทำทีนึงก็ทำยกหิ้งก็มีครับก็อยู่ที่ประมาณ10 องค์ต่อ1อาทิตย์ถ้าเป็นองค์ที่เป็นผิวผ่องสว่างในการตกแต่งก็จะทำให้แบบมีคนสนใจมากยิ่งขึ้นแต่ว่าไม่ใช่ว่าผิวดำหรือผิวเข้มจะออกมาไม่สวยอย่างองค์พระแม่กาลีก็เป็นองค์สีดำอยู่แล้วตกแต่งมาก็สวยเหมือนกันแต่ว่าในความรู้สึกเราเราอาจจะหาเอกลักษณ์ของร้านเราเองด้วยก็เลยเน้นว่างั้นก็เป็นโทนผิวออกดูขาวดีกว่าก็ไม่ได้คิดว่ากระแสตอบรับจะยาวมาถึงทุกวันนี้ประมาณ 2-3 อาทิตย์ในการรอคิวตอนนี้คิวล่าสุดจะอยู่ที่ประมาณวันที่ 11 สิงหาครับด้วยความที่เราตั้งเป้าไว้ตั้งแต่แรกว่าเราอยากจะทำงานนี้ด้วยความรักก็เลยคิด rate ในราคาที่ไม่ได้สูงมากยังเป็นราคาเดิมตั้งแต่แรกถึงแม้ว่าสีวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเปลี่ยนไปเป็นใน rate ที่คุณภาพที่ดีขึ้นก็ต้องขอบคุณลูกค้าที่เข้าใจในตัวเนื้องานและก็ชื่นชอบ ลูกค้าที่ติดต่อมาบางคนเขาชอบผลงานเรามากๆการพากย์เสียงการพูดหรือการแนะนำต่างๆที่เราค่อนข้างที่จะเป็นกันเองกับลูกค้า
สวัสดีครับผมต่อจาก part เมื่อวานในการสปาพระแม่อุมาเทวีกันครับส่วน part นี้ครับผมจะนำพระแม่ไปเข้าพิธี
อาจจะเป็นจุดแข็งจุดหนึ่งที่ทำให้ลูกค้าเลือกเราลูกค้าเองเขาอยากจะเห็นผลงานในการลงช่องเอ้ยองค์เราได้ลงแล้วได้มีการแบบโชว์ให้กับทางคนที่ศรัทธาคนอื่นได้เห็นความงดงามอะไรเงี้ยครับทางลูกค้าก็จะเร่งเข้ามาว่าวันนี้ลงคลิปวันไหนคะแล้วด้วยความที่เราลงคลิปละ1วันอยู่แล้วเนาะเราก็เลยตัดสินใจว่างั้นเราเปิดช่องดีกว่าตอนแรกก็เปิดไปเป็นช่องหลักกับช่องสำรอง2ช่องงานก็ลงไม่ทันก็มีสต็อกอีกก็เลยตัดสินใจว่างั้นก็เปิดอีกช่องนึงเป็น3ช่องแต่ก็ไม่ได้ทำการตลาดอะไรก็ลงคลิปไปเรื่อยๆในยุคปัจจุบันการมีตัวตนสำคัญที่สุดก็ยังเชื่อมั่นว่าลูกค้าจะมองเห็นผลงานที่เราทำแล้วก็เอกลักษณ์ของเราที่เรารังสรรค์ออกมาจริงๆไม่ได้กังวลเรื่องคู่แข่งที่จะเข้ามาเยอะ ต้องเริ่มจากความเชื่อตัวเองก่อน ว่าเราสามารถที่จะมีศักยภาพในสิ่งนั้นไหมเริ่มต้นจากความรักเริ่มต้นจากความชอบเริ่มต้นจากการรักตัวเองก่อนว่าเราสามารถที่จะทำสิ่งไหนได้บ้างเราเลือกที่จะทำในสิ่งที่เรารักได้เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปกังวลกับอะไรเลยว่าคนอื่นจะมองเรายังไงแค่เรารักเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ศรัทธาในตัวเองว่าเราสามารถต่อยอดแล้วก็ทำได้แค่นั้นทุกอย่างผมก็ว่าน่าจะเติบโตได้ทุกคนอยู่แล้วครับ